กำลังพระเคราะห์ สี่สิบสี่ พลังส่งเสริมความสำเร็จ เลข สี่สิบสี่ ส่งเสริมเพิ่มทุกด้าน ทั้งการงานการเรียนเพียรฝึกฝน พร้อมความรักประจักษ์ใจให้ได้ยนต์ เลขส่งผลความสำเร็จตามว่ามา ไม่ลำบาก เพราะผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน สี่สิบสี่ ดุลรวมเป็นแปดแผดอาสา เป็นราหูอิทธิพลดลมายา ซึ่งนำมาเป็นความหลงระเริงเกิน ช่วงชีวิตอาจผิดพลาดดวงมาดอ่อน ให้เพิ่มซ้อนชื่อการันกันขาดเขิน จะเป็นเลขมงคลพ้นกระเทิน เสื่อมสรรเสริญจะไม่มาเข้าหาคุณ ดวงชะตาถือว่าดีในชีวิต ถูกลิขิตก้าวไกลได้ช่วยหนุน มีจุดเสียเล็กน้อยมาคอยดุล ตรงที่คุณเอาแต่ใจไม่ดีเลย เลข สี่สิบสี่ เป็นเลขที่ส่งเสริมทุกด้านทั้งหน้าที่การงานการเรียนความรัก ส่งเสริมความสำเร็จทุกด้าน ไม่ลำบาก มีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน แต่เลข สี่สิบสี่ นี้รวมกันได้ แปด ทำให้หลงระเริง ระวังอย่าประมาทในการดำรงชีวิต ดวงชะตาถือว่าดี มีเพียงจุดเสียเล็กน้อยเท่านั้น จุดเสียคือคุณเป็นคุณใจน้อย เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าแก้จุดนี้ได้จะดีมาก กำลังพระเคราะห์ได้เลข สี่สิบสี่ บวกกันได้ แปด เป็นเลขให้คุณกับชีวิต มักจะมีผู้ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่เสมอ ในชีวิตจะประสบความสำเร็จดีพอสมควร แต่มักจะเป็นคนใจอ่อน มักมีโมหะจริตลุ่มหลงได้ง่าย ถ้าไม่รู้จักเหนี่ยวรั้งจิตใจไว้ก็อาจผิดพลาดเสียหายได้ง่าย บุคคลหมายเลข สี่สิบสี่ ถ้ามีส่วนประกอบอื่นไม่ดีก็อาจให้โทษได้